ก่อนดูย้อนหลัง กราบงามๆกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ รายการตี๋อ้วนชวนหิวเหมาะกับทุกเพศทุกวัย ช่อง 5 ร่วมกับดูดีเอนเตอร์เทนเมนต์ชวนชม ตี๋อ้วนชวนหิว มาถึงแล้วครับนี่ลงทุน 5 บาท อันนั้นยังมากเกินไปเลย มาถึงร้านนี้นะครับมีแค่ 3 บาทก็ฝากท้องได้แล้วนะครับ ใครที่มาเที่ยวเชียงใหม่นะครับ งบประมาณน้อยแล้วก็มาฝากท้องร้านนี้ได้เลยก๋วยเตี๋ยว 3 บาท เดี๋ยวเข้าไปดูกัน อุ๊ย ช่วงอร่อยสุดเขต สนับสนุนโดยเครื่องดื่มสมุนไพรหยวน ดื่มอร่อยแก้กระหายได้ประโยชน์ สวัสดีครับพี่แดง
สวัสดีค่ะคุณตี๋อ้วน
วันนี้ตี๋อ้วนชวนหิวนะครับคุณผู้ชมมาเยี่ยมก๋วยเตี๋ยว
ค่ะ
3 บาทที่จังหวัดเชียงใหม่
ค่ะ
โอ้ยโด่งดังเลยร้านนี้ เปิดมากี่ปีแล้วฮะ
26 ปีค่ะ
26 ปีเมื่อก่อนชามเท่าไหร่พี่
ค่ะ จาก1 บาทนะคะแล้วก็เป็น2
1 บาท
บาทค่ะแล้วมาตอนนี้ก็3 บาทค่ะ
แล้วอนาคตจะเป็น 4 บาท 5 บาท 6 บาทไหม
อ๋อไม่มีค่ะ
เอาอยู่แค่นี้เลยเหรอ
ค่ะ
อ๋อแล้วก๋วยเตี๋ยว3 บาทนี่มีก๋วยเตี๋ยวอะไรบ้างครับ
มีก๋วยเตี๋ยวเนื้อหมูน้ำตกน้ำใส มีเส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นหมี่บะหมี่วุ้นเส้นค่ะ
โอ้โห มีครบเลย
<laughs> ค่ะ
แล้วเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือไหมฮะเป็นน้ำตกเป็นอะไรอย่างงี้ไหม
อืม น้ำตกก็ของเราเองไม่มีเป็นแบบก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะคือสูตรของเราเองโดยเฉพาะค่ะค่ะ
อ๋อสูตรของเราเองโดยเฉพาะเลยใช่ไหมฮะแล้วทุกชามนี่ที่พูดมา3
ค่ะ
บาทหมด
ค่ะไม่ค่ะบะหมี่ก็เป็น10 บาท
อ๋อบะหมี่10 บาท
ก็จะมีข้าวซอย20 บาทค่ะ
20 บาท
ค่ะ
แล้วมีอะไรที่เป็น3 บาทบ้าง
3 บาทก็จะเป็นเส้นเล็กเส้นใหญ่
ครับ
เส้นหมี่วุ้นเส้นค่ะค่ะ
วุ้นเส้น อ๋อแล้วมีเนื้อมีหมูไหมฮะ
มีค่ะ
อ๋อมีทั้งเนื้อทั้งหมูเลยคุณผู้ชมชามละ3
ค่ะ
บาทเองทีนี้ผมถามนิดนึง3 บาทมันกำไรเหรอโอ้มันขายนี่ชามแค่นี้แล้วคนมากินกันกำไรเหรอ
กำไรค่ะก็ได้เราก็อยู่ได้คนกินก็อยู่ได้คือเราไม่ซีเรียสไม่คิดอะไรมากค่ะ คือว่า
กำไรชามเท่าไหร่อ่ะผมถามจริง
ชามหนึ่งเหรอคะ
เห็นบอกเป็นตังค์เนี่ยเป็นตังค์เลยใช่ไหม
ค่ะก็ประมาณ
เห็นมีพี่คนคุยนอกรอบคุณผู้ชมบอกกำไรชามหนึ่งเป็นสตังค์อ่ะ
ค่ะ
ไม่ได้กำไรเป็นบาทนะกำไรเป็นสตังค์แล้วก็เอาสตังค์ในชามเยอะๆมารวบรวมเป็นกำไร
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
โอ้โหเพราะฉะนั้น
ก็ถือว่า3 บาทคนกินก็ไม่ใช่กินชามเดียวนะคะก็ประมาณสัก10ขึ้นอะค่ะ
10 ขึ้น
ค่ะ
กินมากที่สุดของร้านนี้แชมป์นี่กี่ชาม
54 ชามค่ะ
54 ชามโอ้โหแล้วมีการจัดแข่งขันอะไรไหมครับ
ค่ะ เออเขาก็แข่งขันกันบนโต๊ะค่ะของเขาค่ะเองค่ะค่ะ
อ๋อแข่งกันเอง มาเลยนี่ฉันกินกับแกใครจะมากกว่ากันใครกินมากกว่าเลี้ยงอะไรอย่างนี้
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
มีบ่อยไหม
ก็บ่อยค่ะส่วนมากจะเป็นพวกนักศึกษาวัยรุ่น
นักศึกษาวัยรุ่น
ค่ะอืม
ทีนี้ผมสืบทราบมาว่าร้านก๋วยเตี๋ยว3 บาทเนี่ยนะครับคุณผู้ชมเวลาคุณผู้ชมมาทานเนี่ยจะไม่มีการเดินไปโต๊ะคิดเงินใช่ไหม
ค่ะ ไม่ค่ะให้ลูกค้านับชามแล้วก็มาจ่ายเองที่คุณยายค่ะ
อ๋อ อ๋ออ้าวอย่างนี้คนไม่โกงเหรอ
ค่ะ
เขากิน
ก็มีบ้างค่ะ
15 ชามบอก11ชาม
มีบ้างค่ะ
มีไหม
มีค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจะบอกคุณผู้ชมเลยว่าจริงๆนะครับไม่ควรสร้างนิสัยในการขี้โกงเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าที่ร้านนี้เขามีวิธีการเสิร์ฟทีละ10ชาม
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเขาจะรู้เลยว่าเสิร์ฟไป10ชามแล้วคุณมาบอก8ชามนั่นหมายถึงว่าคุณ บิดพลิ้วแล้ว
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ส่วนน้ำเนี่ยเวลาคุณกินเป็นขวดมันเห็นชัดเจนอยู่แล้วคุณมา2คนสั่ง2ขวดน้ำแข็งเปล่า2แก้วอันนี้ชัดเจน
ค่ะ ค่ะ
แล้วถ้าเขาโกงทำไง
ก็ปล่อยเขาไปพอเขากลับมาอีกรอบเราก็ไม่มีการทวงนะคะคือรักษาหน้าค่ะ
เหรอ มากินชามละ3บาทแล้วยังจะมาโกงเขาอีกอันนี้ก็
ค่ะ
ขอนะครับไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามเวลามากินเนี่ยก็จ่ายถูกต้องเพราะว่าเขาไม่มีเวลาไปคิดเงินให้ท่านเนี่ยท่านมาคิดเองแล้วก็บอกตามจำนวนที่กินก็แล้วกันเนาะคุณผู้ชมก็แวะมาทานได้ร้านอยู่ที่
ใช่ หลังโรงเรียนปรินซ์รอยัลค่ะตำบล
อ๋อ
วัดเกต
โอ้นี่พูดโรงเรียนเหมือนชาวเหนือปรินซ์รอยัลนะครับ
<laughs>
ปรินซ์รอยัลนะฮะโรงเรียนปรินซ์รอยัลนะครับนะก็แวะมาทานได้นะครับง่ายๆเลยเข้าซอยมานิดเดียวเองนะครับมีที่จอดรถสะดวกสบายนะครับเอาละเดี๋ยวผมจะลองชิมดูอย่างผมนี่จะกินกี่ชามดีก๋วยเตี๋ยว3บาทนะฮะ
ค่ะ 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 3 บาทเหรอคะ
เดี๋ยวเสิร์ฟมาก่อน10 ชาม
ได้ค่ะ
นะเอาหลายๆแบบนะ
ค่ะ หรือว่าคุณอ้วนจะ
แข่งขัน
ค่ะแบบว่าจะล้มแชมป์หรือเปล่าคะ
ไม่ ไม่อยากเป็นกรดไหลย้อนพอแล้วพอแล้วกินเยอะเกินไปนะเอาละเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูดีกว่าก๋วยเตี๋ยว3บาทยังไงวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
มาแล้วนี่ก๋วยเตี๋ยว3บาทสั่งทีเดียว10ชามเลยแล้วร้านนี้เขาก็มีข้าวซอย20มีหมูสะเต๊ะมีอะไรต่างๆแล้วก็นี่ ชาเย็น5บาทเองโอ้หายากนะเนี่ย เดี๋ยวนี้กินแก้วนึงอย่างต่ำต้องมี15 20ลุยเลยดีกว่า <laughs> 3บาทก็เยอะอยู่นะ รสชาติก็โอเคแหละ3บาทคุณผู้ชมก็ใช้ได้นะถ้าปรุงก็ยิ่งอร่อย กินแค่นี้48 บาทเอง ชาเย็นอีก5บาทโอ้โห53 บาท แหลมเลยรีบๆมากันนะ ร่วมสนับสนุนโดยซอสอเนกประสงค์ตี๋อ้วนชวนหิวเป็นน้ำจิ้มได้หมักเนื้อสัตว์ได้ทำกับข้าวได้หาซื้อได้ที่ฟู้ดแลนด์หรือ add ไลน์ วันๆก็นั่งดูเครื่องดูดฝุ่นทำความสะอาดบ้าน งานก็ไม่มี งานนอกก็ไม่มี งานถ่ายก็ไม่มีถ่ายทำไม่ได้ ชีวิตก็ต้องกินข้าว3 มื้อ ถ้าไม่กินก็ไม่ต้องทำอะไรแล้ว แถมยังออกไปซื้อกินก็ลำบาก สั่งเขามาที่บ้าน Delivery ก็อันตราย สิ่งที่ดีที่สุดครับคุณผู้ชม คือทำกับข้าวกินเองเนี่ยผมกำลังนึ่งปีกไก่เอาไว้ เดี๋ยววันนี้จะทำเมนูเด็ดๆให้เลยแบบว่าเด็กก็กินได้ผู้ใหญ่ก็กินได้นะฮะแล้วทำง่ายมากเดี๋ยวติดตามนะครับสูตรประจำตัวเองวันนี้อดทนกันนะครับอดทนกัน เคอร์ฟิวก็แล้ว ล็อกดาวน์ก็แล้ว ทำทุกอย่างแล้วไม่มีจะกินแล้ว หยุดแล้ว ช่วงสูตรประจำตัวเอง อย่างที่บอกครับคุณผู้ชมอยู่บ้านเนี่ยมันว่างมากนะครับช่วงที่ล็อกดาวน์เคอร์ฟิวอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็หลายๆคนก็บอกว่าพี่ตี๋อ้วนดีจังเลยดูรายการเนี่ยได้สูตรอาหารที่แบบว่าสามารถทำกินที่บ้านได้แล้วลงทุนไม่เยอะกินได้ทั้งครอบครัววันนี้อย่างที่บอกอ่ะผมจะทำเมนูที่แบบว่าง่ายๆเด็กก็กินได้ผู้ใหญ่ก็กินได้แล้วง่ายมากๆคุณผู้ชมอย่างที่บอกครับผมนึ่งไก่ไว้แล้วนะฮะนี่ผมนำปีกไก่เนี่ยเอาไปนึ่งคุณผู้ชมสัก6 นาที8 นาทีก็พลิกไก่อีกด้านหนึ่งแล้วก็นึ่งไว้พอนึ่งเสร็จจะออกมาเป็นแบบนี้วันนี้เมนูมีชื่อว่า ปีกไก่พะโล้ขลุกขลิก สูตรประจำตัวเองวันนี้เดี๋ยวมาดูกันนะครับง่ายๆเลยดูวัตถุดิบก่อนนะครับคุณผู้ชมผมนึ่งไก่แล้วตรงนี้แล้วก็มีน้ำสต๊อกที่นึ่งไก่นะฮะมีกระเทียมครับรากผักชีพริกไทยนะฮะปนกันเป็น3 เกลอน้ำตาลปี๊บนะครับคุณผู้ชมเกลือนะฮะน้ำมันซีอิ๊วขาวนะฮะแล้วก็มีผงพะโล้นะฮะแล้วตรงนี้ผมขาดไม่ได้เลยคุณผู้ชมนี่ซอสตี๋อ้วนนะฮะแล้วก็มีซอสหอยนางรมตาหอยนางรมทองตัวนี้พร้อมแล้วเรามาทำกันเลยดีกว่า เอามาเริ่มกันเลย พอเราติดเตานะคุณผู้ชมเราก็ใส่น้ำมันรอไว้เลย นี่ฮะใส่น้ำมันเลยฟ้าบ ประมาณหนึ่งไม่ต้องเยอะมากนะฮะตรงนี้เริ่มชูชีชูชีเมื่อไหร่เราก็ใส่3 เกลอลงไปได้เลยนะคุณผู้ชมนะจัดเลย3 เกลอคุณผู้ชม เมนูนี้ทำง่ายมากคุณผู้ชมแล้วทำให้ลูกกินกินเองที่บ้านช่วงนี้อยู่บ้านนะฮะและการที่ผมเอาไก่ไปนึ่งเนี่ยมันจะสะดวกคุณผู้ชมก็คือว่าไม่ต้องมาพะวงว่าไก่มันจะสุกไหมเรานึ่งให้สุกไปเลย15 นาทีก็ได้คุณผู้ชมนึ่งไปเลยพอตรงนี้หอมแล้วนะ ผมจะใส่ไก่ลงไปเลยคุณผู้ชม หอมแล้วใส่ไก่ไปเลย นี่เห็นไหมพอไก่มันสุกแล้วเนี่ยเราผัดสบายคุณผู้ชม ในระหว่างนี้นี่เราก็ใส่ซีอิ๊วลงไปหน่อยฟ้าบนี่ใส่ซีอิ๊วลงไปก่อนครับ มันง่ายตรงไหนคุณผู้ชมมันง่ายตรงนี้ว่าเราไม่ต้องพะวงเลยว่าอุ๊ยตายแล้ว เดี๋ยวเวลากินปีกไก่ดึงมาปุ๊บข้างในเลือดแดงเลยนะฮะ ตรงนี้เป็นสูตรประจำตัวเองเลยนะไม่ต้องกังวล พอเขาเริ่มได้แล้วปุ๊บคุณผู้ชมผงพะโล้จัดเลย ผงพะโล้ ใส่ไปเลยฮะ ซอสตี๋อ้วนคุณผู้ชมนี่ตัวนี้จะช่วยทำสีเรียบร้อยเลยนะ ให้ความหวานด้วย นะครับ ใครอยากได้ไปซื้อได้ที่ฟู้ดแลนด์ทุกสาขานะครับสั่งในเพจตี๋อ้วนก็ได้นะฮะ เข้าไป inbox สั่งได้เลยนะครับมีโปรนะฮะมีโปร เห็นไหมมันจะทำสีให้สวยเลยคุณผู้ชม นะทีนี้เราให้มันนัวหน่อยนี่ซอสหอยนางรมตาหอยนางรมทองตัวนี้ดีมากๆมันจะช่วยให้แบบนัวมากจริงไม่เค็มมากคุณผู้ชมของเขาดีจริงๆไม่เค็มมากเห็นไหมแล้วนัว ราดไข่เจียวก็อร่อยแล้วตัวนี้ นี่ขลุกขลิกนะผมต้องการให้มีความนัวขลุกขลิกทีนี้ถ้าใครชอบหวานเนี่ย สามารถเติมหวานได้นะครับ ถ้าใครไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องแล้ว นะฮะเกลือนิดหน่อยครับคุณผู้ชม ไม่ต้องเยอะนิดเดียว เห็นไหม มันจะได้ความขลุกขลิกแล้วผมเอาน้ำเปล่ามาตั้งเนี่ยเพื่อจะบอกคุณผู้ชมว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมไม่ใช้น้ำสต๊อกไม่มีน้ำสต๊อกจะใช้น้ำเปล่าก็ได้แต่ถ้าผมแนะนำให้ใช้น้ำนึ่งไก่นี่แหละคุณผู้ชม น้ำนึ่งไก่นี่แหละ นี่แหละครับ เห็นไหมขลุกขลิกขลุกขลิก บางคนทำพะโล้จะให้ออกหวานหน่อยก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่เราเลย เดี๋ยวผมลองชิมรสชาติดูหน่อยว่าเป็นยังไง ขออนุญาตนะครับ จริงๆมันโอเคแล้วแต่ถ้าเกิดว่าใครชอบหวานก็ใส่น้ำตาลปี๊บนิดนึงก็ได้นะฮะอันนี้ผมเอามาแล้วก็ใส่ให้ดูนิดนึงไม่ต้องเยอะครับเพราะว่านี้ได้แล้ว เห็นไหมมันขลุกขลิกมากใครอยากให้สีมันสวยเนี่ยสามารถใส่ซีอิ๊วดำทำสีก็ได้นะครับไม่ต้องซีอิ๊วหวานนะซีอิ๊วดำทำสีซีอิ๊วดำที่เป็นใส่เพื่อทำสีพะโล้โดยเฉพาะก็ได้มันก็จะออกมาสีดำขึ้นอีกนะฮะเอาละ เดี๋ยวผมจะปิดฝาไว้แป๊บหนึ่งนะแต่ต้องคอยดูนะคุณผู้ชมปิดฝาแล้วก็คอยดูใช้เวลาประมาณสัก5 นาทีดูเขาไปเรื่อยๆด้วยนะฮะระวังเขาจะไหม้ไฟเบาๆนะครับไฟเบาๆเลย นะครับให้เขาละอุแล้วเดี๋ยวมันจะงวดขึ้นเอง นะฮะ ได้แล้วครับคุณผู้ชม เรียบร้อยเลยโอ้โหแล้วเครื่องปรุงไม่มีอะไรมากผมดับไฟเลยนะ ผมดับไฟเลยนี่ฮะเสร็จแล้ว โอ้โห ดูสิความขลุกขลิกของเขา แล้วเครื่องปรุงไม่มีอะไรเยอะเลยคุณผู้ชมสามเกลอผงพะโล้เนี่ยแล้วก็ซอสหอยนางรมตาหอยนางรมทองตัวนี้ดีมากๆมันจะช่วยให้แบบนัวมากจริงบวกกับซอสตี๋อ้วนจบนะฮะตัดกันเป๊ะเลยลองไปทำทานกันดูนะครับนี่ทำรับประทานที่บ้านดู
ปรุงอาหารจะให้อร่อย เขาพูดกันบ่อยต้องใจเย็นๆ เตรียมสูตรเตรียมของให้ดี วัตถุดิบเครื่องครัวต้องมี พร้อมกับวิธีการปรุงจากใจ
เป็นไงคุณผู้ชมออกมาหน้าตาน่ากินแบบนี้นะฮะแล้วก็สูตรประจำตัวเองเนี่ยก็คือเราต้องเอาไก่ไปนึ่งก่อนนะฮะเพื่อความชัวร์ ออกมาแล้วไก่จะได้สุกอร่อยนะครับไม่ต้องเป็นห่วงว่าไก่จะไม่สุกนะฮะแม้บอกทีมงานไม่ต้องเอาข้าวเยอะก็เลยเอามาแค่นี้เลยกำลังดีเลยคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะฮะ อยู่บ้านก็ทำกับข้าวกินเองนะฮะ ทำเองกินเองอยู่นี่แหละ แต่ทีมงานบอกว่าไม่ต้องห่วงพี่เดี๋ยวมีคนช่วยกิน นี่แล้วเราไม่ต้องกังวลเลยเห็นไหม สุกเรียบร้อยคุณผู้ชมนี่แหมนี่ถ้าไม่เกรงใจผมใช้มือแล้วนะ นี่ นุ่ม ราดข้าวอร่อยมาก โอ้โหคือผมพูดไปอ่ะมันเหมือนชมตัวเองคุณผู้ชมดูนะช่วงโควิดนี่อยู่บ้านทำตามเลย คุณผู้ชมครับช่วงนี้ต้องกราบขออภัยจริง ยังไม่สามารถออกไปเยี่ยมเยียนคุณผู้ชมตามบ้านเพื่อไปเอาสูตรดีๆมาในช่วงสูตรประจำตระกูลกันได้นะฮะถ้าเกิดเราไปปุ๊บเราจะมีเงินรางวัลให้ 2,000 บาทนะครับเป็นช่วยวัตถุดิบนะครับแล้วก็มีผลิตภัณฑ์พริกแกงกนกวันรสเข้มเต็มเครื่องเทศมอบให้1ชุด ผลิตภัณฑ์นะครับสำหรับปรุงอาหารตาปรุงรสไทยหลากหลายผลิตภัณฑ์ครบครันทุกรสชาติมอบให้ด้วยนะครับแล้วก็จะมีเครื่องใช้ไฟฟ้าจาก My Home มอบให้อีก1เครื่องนะครับ แนะนำให้ไปทำกินเลยรับรองไม่ผิดหวังช่วงนี้ งานก็ไม่มี เงินก็ไม่มี อยู่บ้านอย่างเดียวเลย รักษาเนื้อรักษาตัวนะอดทนกันหน่อยสู้ๆนะเดี๋ยวช่วงหน้าเราไปดูอะไรดีๆในช่วงทัวร์ลงพุงกันนะครับ
ตระกูลของคุณทำอะไรอร่อยเชิญมาโชว์สูตรเด็ดประจำตระกูลได้ที่รายการตี๋อ้วนชวนหิวรับไปเลย 2,000 บาทพร้อมของสมนาคุณสมัครได้ตามช่องทางนี้อย่าปล่อยให้ความอร่อยสูตรดีๆหายไปมาโชว์ให้เราชิมกันได้ในสูตรประจำตระกูล
ร่วมสนับสนุนโดยต้นตำรับเครื่องแกงไทยกนกวันรสเข้มเต็มเครื่องเทศ ปรุงรสแท้ต้องปรุงรสไทยหลากหลายผลิตภัณฑ์ครบครันทุกรสชาติ บริษัท WP Energy จำกัดมหาชนผู้ผลิตและจัดจำหน่าย World Gas ช่วงทัวร์ลงพุงวาไรตี้ ทัวร์ลงพุงครับกินฟรีเที่ยวฟรีกับรายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับวันนี้ผู้โชคดีผมนี่โอ้โหน้องแบงค์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บางคนอาจจะเคยเห็นเขาบ้างนะเพราะว่าเขาเนี่ยเคยแสดงกับผมด้วยในหลายๆรายการเพราะว่าเขามาฝึกงานใช่ไหมพอฝึกเสร็จจบออกไป ก็บอกว่าอยากจะเป็นผู้โชคดีบ้าง
ใช่ครับ
ก็เลยเขียนกลับเข้ามาโพสใน Facebook
ใช่ฮะ
พอพี่เห็นหน้าแกปั๊บพี่บอกนั่นแน่
<laughs>
เอาบ้างเหรอทำไมเพราะอะไรอ่ะ
เมื่อก่อนทำงานก็ไม่ค่อยได้เที่ยวฮะเห็นพี่ตีทำก็อยากเที่ยวบ้างเลยอยากเที่ยวฟรีก็เลยเขียนมา
อ๋ออยากกินฟรีเที่ยวฟรีบ้างคือทำให้คนอื่นมาเยอะแล้ว
อืมฮะ ใช่
อ๋อได้วันนี้ผมพามาที่สุริยามิวสิกนะฮะที่นี่เป็นมิวสิคอาร์ตแล้วก็มีของแปลกของนู่นนี่นั่นสะสมเต็มไปหมดเลยพร้อมยัง
พร้อมฮะ
เชิญนิมนต์โอ้ไม่ใช่เชิญทางนี้เลยครับ นี่เชิญคุณแบงค์ อันดับแรกเลยเข้ามาเป็นไง
เย็นนะฮะ
ใช่ถูกต้อง <laughs> เย็นเลยนะคุณผู้ชมมาเที่ยวที่นี่สบายด้านบนนี่สวยมากเลยเขาตกแต่งไปด้วยกีตาร์นะครับมีทั้งอูคูเลเล่นะฮะกีตาร์ตัวใหญ่ตัวเล็กแล้วไม่ได้มีแค่วงกลมนี้ยาวไปถึงนู่นเลย
อืม
ไอเดียดีมากเลยนอกจากนั้นยังมีของญี่ปุ่นด้วยนี่อย่างซามูไรนี่ชุดนักรบญี่ปุ่นแล้วของในนี้เนี่ยขายด้วยนะ
อ่า อ๋อ
ว่าแต่เราซื้ออะไรบ้างไหม
ดูก่อนนะเห็นรางทามิยาสนใจอยู่
ชอบใช่ไหมคุณชอบเป็นของเล่นแนวไหนบ้าง
ฮะ ก็ชอบพวกในทามิยาอะไรพวกนี้ของญี่ปุ่น
ทามิยา พวกการ์ตูนญี่ปุ่นมดแดง
ใช่ครับใช่มดแดงเกตเตอร์อะไรเงี้ยครับผม
เกตเตอร์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมเดี๋ยวไปดูเลยมีอยู่หลายตัวเหมือนกันไป คุณผู้ชมสนุกเลยล่ะมาเดินที่เนี่ยนะของเล่นของอะไรเยอะแยะเลยร้านอาหารอะไรก็มีแล้ว เฮ้ย
ครับ
เข้าไปในนี้ทำไม
อ๋อนึกถึงวัยเด็กอยู่ฮะ
โอ้โหหน้าแกไม่เหมาะกับคิตตี้เลย
<laughs> มิกกี้เมาส์ด้วย
ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นบ้านก็พังหมด เป็นไงสนุกไหมวันนี้
ดีฮะดี
ในฐานะที่คุณเดินเที่ยวดูของแปลกๆที่คุณชื่นชอบแล้วเนี่ยวันนี้เราจะขอมอบนะฮะรางวัลให้กับคุณในฐานะที่เรามาถ่ายที่นี่เป็นรายการแรกและคุณเป็นผู้โชคดีคนแรกที่มาเที่ยวกับรายการเรา เราขอมอบนี่เลย เหรียญแห่งตาคุณภาพนี่
อือหือ
นี่ดูให้และนี่ถ้วยอีกหนึ่งใบ
อือหือ
รวมถึงถ้วยเล็ก
เอาไว้ชงดื่มและยังมีถ้วยนี้เอาไว้ถือให้คุณพ่อคุณแม่และยังมีเหรียญตาเพื่อประกาศเกียรติยศ นี่ให้กับคุณอีกยังมีอีกมากมายที่นี่เขามีเยอะยังมีอีกนี่
ยังมีมากมายที่เราจะให้คุณเป็นอย่างไรครับ
ยัง ยัง ยังไม่หยุดอีกฮะ
อ๋อ ก็ขอแสดงความยินดีในความหาญกล้าของคุณที่คว้าเหรียญทองมาให้กับชาวไทยทั้งหมดในกีฬา คุณเล่นกีฬาอะไรครับ
ฟุตบอลนะ
อ๋อไม่ได้เล่นหมากเก็บนะฮะ
อ๋อเล่นบ้างบางทีฮะตอนเด็ก
อ๋อ อันนี้แหละครับเหรียญตากล้าหาญสำหรับคุณนะครับ โอ้โหนี่ไงวิทยุรุ่นเก่าเลยนี่ถ้วยสังกะสีอะไรทั้งหมดนี้เห็นคุณยืนตรงนี้อยู่นานนี่คุณชอบเหรอฮะ
ฮะสนใจอยู่เหมือนกันครับ
สนใจตัวไหนฮะ
นี่เลยครับแอร์ครับ ที่บ้านพังพอดีว่าจะซื้อใหม่อยู่
เฮ้ยนี่อะไรตกฮะอะไรตกดู
อะไรครับ
สองแม่ เอาชูมือหน่อยเย้ คุณผู้ชมครับเราปิดท้ายกันที่กีตาร์ยักษ์นะครับถ้าเกิดมาที่สุริยามิวสิกอาร์ตเนี่ยขึ้นมาถ่ายรูปแบบเราได้นะครับโอ้โหเก๋กูดเลยนะกีตาร์ใหญ่ที่สุดในโลกแล้วมั้งนะฮะแวะมาเลยครับสุริยามิวสิกอาร์ตอยู่เลยตลาดน้ำสี่ภาคนะครับพัทยาใกล้ๆแค่นี้เองรับรองของถูกแล้วก็มีให้เลือกเยอะมากถ้าใครที่ชอบของมือสองมิควรพลาดนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยให้เรามาทัวร์ลงพุงนะครับเดี๋ยวผมจะพาคุณไปร้านอาหารต่อหิวยัง
โอ้โหนานแล้วฮะ
ตามสัญญาเดี๋ยวพาไปทานต่อครับ ร้านนี้เนี่ยต้องบอกว่าทำไมถึงกลับมาที่กรุงเทพเพราะอะไรรู้ไหม
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้เพราะว่าร้านนี้เนี่ยเขามีความลับปกติปิ้งย่างคุณกินที่ไหนก็ได้แต่ที่นี่นะครับบอกตรงๆเลยว่าเนื้อเขาดูซะก่อนนี่เห็นไหมอันนี้เป็นเนื้อไทยแท้ๆนะคุณผู้ชมแล้วความลับของเขาก็คือว่าบางทีคนญี่ปุ่นเนี่ยก็มาเอาเนื้อไทยเนี่ยแล้วก็ไปบอกเป็นเนื้อญี่ปุ่นโอ้โหเอาละผมให้อาวุธคุณเลยหนึ่งอัน
ใช่ อืม โอ้แจ่ม
พร้อมยัง
พร้อมเสมอครับ
ร่วมสนับสนุนโดย น้ำจิ้มสุกี้เชฟอาร์ตแซ่บซีดจี๊ดถึงใจ
อย่าลืมนะฮะถ้ามีโอกาสลองแวะมาร้านดีๆเนื้อดีๆนะฮะในราคาย่อมเยาแบบนี้วันนี้ขอบคุณน้องแบงค์มาก
ครับผม
ที่มาร่วมสนุกกับเรากินอร่อยๆนะครับขอบคุณครับ
แน่นอนครับขอบคุณครับ
ครับโอ้ยเกือบทิ่มตาขอโทษครับ